สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยและก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วทั่วโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ ชีวิตติดครัวกับแม่เหมียวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูผัดหมี่เหลืองนะคะ หมี่เหลืองนี่แม่เหมียวซื้อมานำจากไทยนะคะ ตอนที่กลับไทยเราก็ เห็ดหอมนี่แม่เหมียวก็ซื้อมานำจากไทยนะคะ เป็นถุงใหญ่ๆถุงละกิโลนะคะ มื้อนี้การผัดหมี่เหลืองแม่เหมียวใส่หมูนะคะแล้วก็มีผักกะหล่ำแล้วก็มีเห็ดหอมแค่นี้จ้ะผักบ่มีอย่างอื่นเลยจ้ะ การผัดหมี่เหลืองมื้อนี้แม่เหมียวจะให้เทคนิคในการผัดเส้นหมี่เหลืองยังไงไม่ให้เส้นขาดหรือว่าเส้นเละนะคะ เวลาเฮาผัดเส้นหมี่เหลืองนะคะ ที่เส้นยาวๆนะคะ นี่นะคะมื้อนี้แม่เหมียวสิพามาผัดแล้วก็ให้เทคนิคในการ ทำให้เส้นไม่เละไม่ขาดนะคะ เอาค่ะ ก่อนที่สิเข้าสู่ขั้นตอนการไปต้มเส้นหมี่เหลืองแม่เหมียวขอไปทำการเตรียมของทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จก่อน แล้วเฮาจังมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะแม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนการต้มเส้นหมี่เหลืองเลยนะคะ เพราะว่าแม่เหมียวได้ต้มน้ำมาเดือดแล้วจ้ะ แม่เหมียวก็จะตักเส้นหมี่ลงเลยนะคะ ไม่ต้องล้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไป ทำการนอกน้ำเย็นแล้วก็ล้างอีกอยู่จ้ะ นี่ค่ะนำเส้นหมี่เหลืองลงเลยนะคะ หลังจากที่เอาเส้นลงหม้อแล้วก็ ใส่ตัวหนีบยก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 นะคะ แม่เหมียวจะบ่ต้มนานนะคะ เราไม่ต้องต้มนานจนเส้นเละนะคะ เอาแค่พอสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะถ้าเฮาต้มนานเกินไปกะเดี๋ยวจะทำให้เส้นเฮาเละนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจับเวลาให้นะคะ ว่าแม่เหมียวต้มจักนาที เส้นหมี่เหลืองนี่ส่วนมากเอ่อก็จะจะผัดในช่วงตรุษจีนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แม่เหมียวก็มักกินเนาะมันแซ่บนะคะ พอเวลามาหรือว่าไปเจอในห้างสิก็จะซื้อมาเป็นประจำค่ะ ตอนนี้ต้มมาสองนาทีแล้วนะคะแม่เหมียวมาเบิ่งเส้นก่อนค่ะ หรือจะใช้ทัพพีแบบนี้หรือตะหลิวยกดูนะคะเส้นเขาจะได้บ่ขาดจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอต้มอีกสักพักค่ะ ตอนนี้เส้นหมี่เหลืองแม่เหมียวได้ได้ที่แล้วค่ะ แม่เหมียวต้มแค่ห้านาทีนะคะ นี่ค่ะ สังเกตว่าเส้นเฮาได้เหลืองใสแล้วนะคะ เพราะว่าเฮาจะเพื่อตอนเฮาไปผัดอีกนะคะ ถ้าเฮาต้มสุก เลยที่เดียวเวลาเฮาไปผัดก็จะทำให้เส้นเละไปอีกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่คือเทคนิคในการที่ไม่ทำให้เส้นเราเละหรือสุกเกินไปนะคะแม่เหมียวจะพาเอาไปนอกน้ำเย็นจ้ะตรงนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ที่แม่เหมียวเตรียมไว้เปิดใส่ไว้น้ำเย็นจัดนะคะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะเอาเส้นมานอกน้ำเย็นเลยค่ะ เพื่อหยุดสุกนะคะ เพื่อหยุดสุกเพราะว่าเฮาบ่ต้องการให้เส้นเพิ่นสุกไปก็นี่ อันนี้เอาลงตรงนี้เลย หลังจากที่เอาลงน้ำเย็นแล้ว มันมีความร้อนนะคะแม่เหมียวก็จะเทน้ำเก่าทิ้งก่อนค่ะ เราต้องการหยุดสุกเขานะคะ นี่ค่ะ เปิดน้ำเย็นใส่เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นการนอกน้ำเย็นแล้วก็ซอยให้เส้นบ่ขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่นอกน้ำเย็นหรือว่าหยุดสุกเพิ่นนี่เส้นเพิ่นก็จะมีความสุกไปเรื่อยๆนะคะ กว่าที่เฮาไปผัดเนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเละนะจ๊ะนี่คือเทคนิคในการทำที่ไม่ให้เส้นขาดนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวก็จะปล่อยให้เพิ่นคายความร้อนนะคะแช่น้ำไว้แบบนี้สักพักคายความร้อนออกแล้วแม่เหมียวค่อยจะมาจับขึ้นใส่ตะแกรงให้เพิ่นสะเด็ดน้ำแล้วแม่เหมียวค่อยจะพาไปสู่ขั้นตอนการผัดนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้เตรียมของเสร็จแล้วทั้งหมดนะคะพร้อมทั้งเส้นหมี่แม่เหมียวก็ได้ต้มเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่นอกน้ำเย็นแล้วนะคะแล้วมื้อนี้เส้นหมี่ หนึ่งถุงแม่เหมียวจะผัดหมดเลยนะคะ ใส่ผักกะหล่ำหลายๆค่ะ แล้วก็เห็ดแม่เหมียวก็หั่นเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหมูนะคะ จากนี้กะแม่เหมียวจะพาเขาสู่ขั้นตอนการผัดเลยนะคะ ไปผัดกันเลยจ้า ตอนนี้กระเทียมเราได้เหลืองแล้วนะคะ จะเอาหมูลงผัดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะผัดหมูให้สุกสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จากนั้นแม่เหมียวค่อยจะเอา เห็ดหอมลงผัดเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่เหมียวทิ้งหมูไว้สักพักนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ผัดหมูมาสุกห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แม่เหมียวเอาเห็ดหอมลงไปผัดเลยจ้ะ เพราะว่าเห็ดหอมนี่เพิ่นสุกซ่านะคะเราต้องผัดให้เพิ่นไปพร้อมกันน้ำหมูเลยจ้ะ แม่เหมียวผัดไปสักพักก่อนนะคะ ผัดเห็ดหอมให้สุกสักพักก่อนค่ะ ตอนนี้ แม่เหมียวได้ผัดหมูแล้วก็ผัดเห็ดหอมสุกแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำเส้นลงเลยค่ะ เพราะเส้นนี้แม่เหมียวต้มสุกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ลงเลยค่ะ เอาเส้นลงเลยให้หมดเลย อันนี้แม่เหมียวผัดเส้นหนึ่งห่อนะคะ ใส่หมดเลย จากนั้นก็ใส่ผักเลยค่ะ ปรุงเครื่องเลยนะคะ แม่เหมียวใส่ซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะคะ เพิ่มสีสัน น้ำมันหอยนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวขอใส่น้ำมันหอยเป็นสามช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าเส้นเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็ใส่รสดีหนึ่งช้อนโต๊ะ พูนๆเลยนะคะ สามารถใส่ได้ตามชอบนะคะ แม่เหมียวใส่น้ำตาล บ้านไหนไม่ชอบน้ำตาลไม่ต้องใส่นะคะ บ้านแม่เหมียวติดหวานจ้ะ จากนั้นแม่เหมียวจะเริ่มผัดเลยนะคะ ตอนนี้ผักของแม่เหมียวยังไม่หมดนะคะ ค่อยๆทยอยใส่จ้ะ แต่เราต้องผัดข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนค่ะ กระทะแม่เหมียวค่อนข้างเล็กนะคะ ก็เลยจะผัดยากจักหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราจะช่วยวิธียกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวลดไฟเป็นไฟกลางนะคะ ระหว่างนี้แม่เหมียวก็จะเติมผักลงไปเรื่อยๆนะคะ ผักดูเหมือนเยอะนะคะ แต่พอถ้าเฮาผัดเสร็จแล้วจะนิดเดียวเองค่ะ เพราะว่าเส้นเราเยอะนะคะ วันนี้ เดี๋ยวแม่เหมียวจะมายกเส้นขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะเอาผักลงด้านล่างนะคะ เราจะยกเส้นขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาทับผักตรงนี้ให้ผักมีความยุบตัวค่ะ พอถ้าผักเข้ายุบตัวแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาผัดรวมๆกันให้ได้รสชาติหรือว่าให้เข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แม่เหมียวจะใส่วิธียกเส้นด้านล่างขึ้นมา ตลอดนะคะ เพื่อที่จะได้เอามาทับเส้นหรือว่าทับผักด้านบนจ้ะ ผักจะได้ยุบนะคะ แล้วให้ด้านล่างขึ้นมาด้านบนจ้ะ เราจะดันแบบนี้นะคะ ค่อยๆเขี่ยขึ้นมานะคะ ผักเริ่มยุบแล้วนะคะ แม่เหมียวจะเริ่มผสมเลยนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ก็พอดีพอประมาณเลยค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวใส่ตัวหนีบซอยนะคะ เห็นไหมคะ เราไม่ต้องการให้เส้นเราเละค่ะ คลุกเคล้าเส้นกับ กับเครื่องต่างๆให้เข้ากันนะคะ ถ้าเป็นกระทะใหญ่ๆน้ำบานเฮาน่ะก็จะผัดง่ายค่ะ อันนี้กระทะแม่เหมียวน้อยนะคะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ นี่ ตอนนี้น่าจะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอชิมก่อนนะคะ แม่เหมียวขอชิมเส้นนะคะ อยากรู้ว่าเส้นเฮาสุกดีหรือยัง อืม สุกแล้วนะคะ สุกพอดีเลย แต่ว่ารสชาติบ่ได้ปานใดแม่เหมียวขอปรุงเพิ่มนิดนึงนะคะ ขอเพิ่มน้ำมันหอยจ้ะ แล้วก็รสดีนิดนึง แล้วก็เป็นซอสฝาเขียวนะคะ บ้านแม่เหมียวติดหวานแม่เหมียวเติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ จากนั้นผสมกันเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เบิ่งนะคะแม่เหมียวให้เบิ่งเส้นไม่เละนะคะ เส้นเฮายังอยู่เป็นเส้นเป็นเส้นอยู่เลยจ้ะ เห็นปะ แล้วเวลาไปกินเราก็จะใช้หยิบเอาเลยนะคะ อันนี้สุกแล้วนะคะ รสชาติกะแม่เหมียวได้ตามที่ชอบแล้วค่ะ แม่เหมียวเอาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ กลับขึ้นมา แม่เหมียวผ้ามาตักผัดเส้นหมี่ใส่ถาดเลยนะคะ เบิ่งเนี่ยค่ะ ความเหนียวนุ่มของเส้นหมี่ของแม่เหมียวนะคะ เอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เส้นยังนุ่มๆเหนียวๆยืดๆอยู่เลยบ่เละนะคะ แล้วในการผัดของแม่เหมียวมือนี้แม่เหมียวไม่ได้เพิ่มน้ำนะคะ เมืองเนี่ยจ้า เป็นตาแซ่บบ่ค่ะผัดเส้นหมี่เหลืองของแม่เหมียวนะคะ หนึ่งห่อนะคะ ผัดหมดเลยนี่ค่ะ หลังจากที่แม่เหมียวเอาผัดหมี่เหลืองมาใส่ถาดแล้วแม่เหมียวก็ไปเจียวไข่แบบเร่งด่วนนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาเติมสีสันหรือหน้าตาของผัดเฮาให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไปทำขายก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เวลาเราไปว่างขายมันก็จะเพิ่มความน่าอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เพิ่มสีสันเพิ่ม เพิ่มหน้าตาให้ผัดเส้นหมี่เฮาน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ เห็นบ่คะ เป็นตาแซ่บบ่แค่เอาไข่มาเพิ่มกะนั่นตาแซ่บแล้วนะคะ คลิปนี้แม่เหมียวก็หวังว่าจะบ่ยุ่งยากเกินไปในการทำผัดเส้นหมี่เหลืองนะคะแล้วก็แม่เหมียวก็ได้ให้วิธีง่ายๆ หรือว่าเทคนิคง่ายๆในการทำจังไดให้เส้นหมี่เฮาบ่ขาดนะคะให้คงความสวยงามแบบนี้นะคะ เพื่อนลองไปทำตามเบิ่งนะคะ ส่วนผสมต่างๆเฮาสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เฮาชอบนะคะ อันไหนไม่ชอบก็ไม่ใส่หรืออันไหนที่มีที่บ้านก็ใส่ตามที่มีก็ได้ค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อสิได้รับชมคลิปใหม่ๆของแม่เหมียวต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ ไปค่ะ ไปกินผัดหมี่เหลืองกันเลยจ้าฮ้อนๆแซ่บๆจ้า